นี่คือต้นวาราบิจ้ะทุกคน วาราบิค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีทุกๆคนนะคะ วันนี้พี่ย่าจะพาทุกคนไปเก็บเฟิร์นวาราบินะคะ ทางประเทศเดนมาร์กเฟิร์นวาราบิถือว่าเป็นเฟิร์นมีพิษนะคะ คนที่จะเก็บไปกินต้องรู้วิธีการทำด้วยนะคะ ทุกคน พืชวาราบิเนี่ยนะคะ เป็นพืชพันธุ์ที่เจริญเติบโตในฤดูร้อนเนาะ แล้วก็จะเริ่มแก่ตัวลงแล้วก็เหี่ยวลงในปลายฤดูหนาว พบในพื้นที่อากาศหนาวเย็นในเนินป่าหรือป่าดงดิบ ในทุ่งหญ้าที่มีแดดส่องถึงนะจ๊ะ แล้วก็ของบริเวณพื้นที่ที่เขาอยู่เนี่ยจะมีการฝังตัวฝังรากอยู่ใต้ดินนะทุกคน เช่นเดียวกับเฟิร์นพันธุ์อื่นนั่นแหละค่ะ วิธีการทำก็คือเราจะต้องเอาไปต้มน้ำทิ้งซะก่อนสัก2น้ำนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็แช่น้ำเย็นแล้วก็ใส่ เบกกิ้งโซดาลงไปแช่ทิ้งไว้1คืนเนาะ แล้วหลังจากนั้นก็นำมาประกอบอาหารจ้า
นี่คือต้นวาราบิจ้ะทุกคน วาราบิค่ะ อวบอ่อนมาก มากเลย แล้วข้างใต้ตรงนี้จะเป็นหญ้าหางม้าค่ะทุกคน เนี่ยเป็นต้นหญ้าหางม้านะคะ เยอะมาก แล้วต้นวาราบิก็อวบ สวยมาก โอ้ อันนี้ยังอ่อนอยู่ทุกคน อันนี้คือเก็บได้ นี่ค่ะ โอเค นี่จ้ะทุกคน อวบใหญ่มาก ป่าเห็ดของเรานั่นเองที่เราเข้าไปเมื่อตะกี้นี้นะคะ พี่ย่าถึงบอกว่า มันอยู่ป่าเห็ดของพี่ย่าอยู่ติดถนน แค่ขึ้นไปนิดเดียว นี่ เห็นไหม คล้ายๆกระถินฝรั่งจ้ะทุกคน แต่ไม่มั่นใจนะ เพราะยังไม่เห็นดอกเขา นี่จ้ะ นี่ วาราบิ ค่ะ ทุกคนก็ถือซะว่าพี่ย่าพามาเที่ยวป่าก็แล้วกันนะคะ ถือซะว่าเรามาจอบเห็ดกันนะคะ ก็สรุปว่า มีแต่วาราบิเต็มป่าเลย ไม่มีเห็ดเลยค่ะ ยังไม่ออกนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ก็คือเป็น เดือน มิถุนายนเนาะ จริงๆแล้วพี่ย่าเริ่มเก็บเห็ดก็คือจากเดือนกรกฎาคมนะ ถ้าเกิดว่าอากาศมันร้อนให้เรานะ วาราบิเนาะ มันต้นมันแก่แล้วอะทุกคนมันจะต้องเลือกเอาเฉพาะที่แบบ เป็นต้นอ่อนๆแค่นั้นนะคะที่เขากินกันอะที่มันยังไม่ผลิใบอะเนาะ ที่เป็นแค่ยอดชูขึ้นมาอย่างนั้นนะได้ โอเค ตอนนี้เราก็รู้แล้วว่า เห็ดยังไม่โผล่มาถ้าได้ฝนอีกสัก นิดนึงแล้วได้ความร้อนอีกสักหน่อยนึงนะ พี่อาว่าออกแน่นอนจ้ะ นี่ไงสนที่ มันกินได้อะทุกคน ออกรสเปรี้ยวๆค่ะฝาดๆ ต้นเขาค่ะ ที่บ้านพี่ย่าก็มีนะคะ สนมันจะมีหลายสายพันธุ์นะคะทุกคน